สวัสดีค่ะโบ momybowy ค่ะ มาพบกับโบอีกครั้งนะคะกับคลิปวิดีโอใหม่ล่าสุดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเห็นไหมโบก็มาหน้าสดเลยนะคะเพราะว่าโบจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็การบำรุงผิวหลังล้างหน้ากันนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่วันนี้โบนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะก็ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่เลยค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะไปทางไหนนะคะจะเป็นป้ายบิลบอร์ดต่างๆนะคะหรือป้ายตามสยามทางรถไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งอย่างวันนี้โบเพิ่งไปสยามพารากอนมานะคะในทีวีจอยักษ์เลยก็เห็นโฆษณาตัวนี้ของเขาอยู่เช่นกันนะคะนั่นก็คือโฆษณาของ Cathydoll Ready to White นั่นเองนะคะโดยที่มีพรีเซนเตอร์ก็คือดาราสาวสวยเลยนะคะคุณคริสหอวังนี่เองนะคะโหหน้าขาวใสเปล่งปลั่งเป็นประกายออร่ากันเลยทีเดียวก็ต้องมาดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่เขานำมาโฆษณากันเนี่ยเป็นยังไงนะคะสำหรับตัว Ready to White Series นะคะสำหรับในรายของ Ready to White Series เนี่ยนะคะก็จะมีหลายๆผลิตภัณฑ์เลยนะคะจะเป็น Cleanser เป็นครีมบำรุงผิวหน้าหรือว่าจะเป็น Body Lotion ก็มีนะคะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยโบจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน3ผลิตภัณฑ์ด้วยกันค่ะที่ตัวแรกกันก่อนเลยค่ะนั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ Cathydoll Ready to White 2 in 1 Bubble Mousse Cleanser นะคะเห็นไหมเอ่ยก็จะมาในแพ็กเกจน่ารักน่ารักสีชมพูนะคะแล้วก็จะมีรูปน้องผู้หญิงนะคะกำลังแบบล้างหน้าโดยใช้โฟมล้างหน้านะคะตัวนี้นะคะพิเศษค่ะเพราะว่ามีหัวแปรง ซิลิโคนทำมาจากยางซิลิโคนนะคะเห็นไหมเอ่ย ในการช่วยขจัด พวกสิ่งสกปรกบนใบหน้าออกมานะคะเพราะว่าบางครั้งและหลายๆครั้งเนี่ยมือของเราเนี่ยตามซอกตามหลืบเราอาจจะล้างไม่หมดนะคะตัวหัวแปรงที่เป็นซิลิโคนยางเนี่ยค่ะเขาก็จะเข้าไปซอกซอนในส่วนที่นิ้วมือเราไม่สามารถที่จะทำความสะอาดได้นะคะของเขาก็จะเป็นซี่เล็กๆอย่างนี้เขาก็จะสามารถเข้าไปในส่วนที่แบบเราเข้าไม่ถึงได้นะคะก็จะทำให้การล้างหน้าเนี่ยสะอาดหมดจดมากยิ่งขึ้นค่ะผลิตภัณฑ์ขวดนี้นะคะตัว cleanser ตัวนี้นะคะก็จะมีส่วนผสมหลักๆนะคะที่ช่วยในการบำรุงผิวไปในตัวด้วยค่ะนอกเหนือจากการทำความสะอาดผิวหน้าแล้วนะคะซึ่งอย่างแรกเลยนะคะก็คือมีสารสกัดจากเกรปฟรุตค่ะซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นนะคะเพราะว่าเขามีอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็มีวิตามินซีสูงนะคะก็อย่างที่บอกค่ะจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นและก็ยังช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะทำให้เซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยหลุดออกไปอย่างง่ายดายเลยค่ะอย่างที่สองนะคะก็คือมีสารสกัดจาก white grape นะคะตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องทำให้แบบ ผิวพรรณแบบชุ่มชื้นเปล่งประกายมีออร่านะคะ สุดท้ายแล้วนะคะก็จะเป็น olive oil ค่ะตัวนี้ดีมากๆนะคะ เพราะเขาจะช่วยในเรื่องของการกักเก็บน้ำนะคะ ไม่ให้ระเหยไปกับแสงแดดค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยอย่างผิวของคนเราเนี่ยเดินออกไปข้างนอกเนี่ยน้ำก็จะระเหยผิวน้ำจากใต้ผิวเนี่ยก็จะระเหยออกไปนะคะ แต่ถ้าหากมี olive oil เนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการกักเก็บน้ำไม่ให้น้ำระเหยออกไปนอกร่างกายเร็วเกินไปอย่างนั้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลให้ผิวของเราเนี่ยเกิดความชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งกร้านค่ะ ฟังกันแล้วนะคะโหผลิตภัณฑ์นี้นี่มีส่วนผสมดีๆเลิศเลอทั้งนั้นเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวโบจะมาลองทำการทำความสะอาดผิวหน้ากันให้ชมกันเลยนะคะ ก็ต้องเก็บผมกันนิดนึง นะนี่เก็บเข้าไป เก็บผมเรียบร้อยแล้วค่ะเรามาทำความสะอาดผิวหน้ากัน ถ้าใครแบบแต่งหน้าหนักๆนะคะ ไม่ว่าจะแบบทาทั้งแบบตามาสคาร่าแล้วก็ปากแบบลิปสเตย์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ คือผลิตภัณฑ์เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะแบบทำออกมาเป็นลักษณะแบบ waterproof เนอะเพราะว่าเขาอยากให้ติดแน่นทนนานตลอดทั้งวันนะคะโบก็เลยแนะนำว่าใช้ eye remover เช็ดตากับปากอะไรให้ออกไปก่อนดีกว่านะคะ มันจะได้แบบสะอาดหมดจดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถึงจะใช้โฟมใช้เจลใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ เช็ดทำความสะอาดต่อไปค่ะ ก็อย่างโบเนี่ยวันนี้โบหน้าสดมานะ โบก็ ลงตัวครีม cleanser ตัวนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวโบจะมาทดลองให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะงั้นเดี๋ยวโบจะลง ตัวแบบพวก BBCC ลงไปที่ผิวหนังเราก่อน ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ลงกันสดๆ นี่นะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนการใช้ตัว Ready to White 2 in 1 Bubble Mousse Cleanser ตัวนี้นะคะ ตรงนี้จะเห็นใช่ไหมคะ ปกติแล้วนี่ เดี๋ยวยังไม่ครบ เดี๋ยวโบปิดก่อน มันจะมาแบบนี้นะคะ เขาจะมีตัวล็อกตัวนี้และป้องกันฝุ่นละอองนะคะ แล้วก็พกพาไปต่างจังหวัดอะไรได้นะคะ แล้วก็แกะออกมาแค่นี้เองนะคะ ก็จะเจอตัว ซิลิโคนตัวนี้เนาะ เห็นไหม นะคะ เราก็กดเนี่ยค่ะ เห็นไหม มันออกมาแล้ว ก็เราก็กดในปริมาณที่เราต้องการ อย่างเงี้ยก็ได้ นะคะ เขาจะเป็นโฟมแบบนี้ค่ะ นี่ โฟมนุ่มๆนะคะ แล้วเราก็ ตรงนี้เนี่ยจริงๆก็จะใช้น้ำเนิ้มอะไรพรมไปก่อนก็ได้ แล้วเราก็ วน โฟมลงไปแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวโบสาธิตตรงมือให้ดูก่อน นี่นะคะ เราไม่ต้องไปขูดมันมากนะคะ เพราะว่าของเขาเนี่ยนิดเดียวก็ลงไปมันก็จะซอกซอนตามรูขุมขนแล้วแหละ ไม่ต้องไปกดเขามากนะ เบาๆ เห็นไหม เห็นสิ่งสกปรกที่มันออกมากับ นี่ไหม ก็จะเห็นเลยนะคะว่าจะเป็นตัวรองพื้นที่เมื่อกี้โบลงไปเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาอยู่ตรงที่ตัวยางซิลิโคนตัวนี้นะคะว่าเขาทำความสะอาดออกมานะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ล้างทำความสะอาดผิวหน้าเวลาโบใช้โบก็จะใช้ ประมาณ1วนสัก1นาที1นาที2นาทีก็พอค่ะเพราะว่าปกติที่โบใช้ถ้าหากสมมติแบบไม่ได้แบบว่าแต่งหน้าหนักอะไรมากๆนะแค่1นาทีก็พอแล้วค่ะให้มัน ซอกซอนไปตามส่วนต่างๆที่เป็นรูขุมขนพวกซอกหลืบต่างๆแค่นี้มันก็โอเคแล้วโบก็ถือว่ารู้สึกถึงความสะอาดแล้วนะ นี่เห็นไหม นะคะแล้วก็ จุ่มน้ำล้างได้เลยค่ะเพราะว่าของเขา ไม่ใช่เครื่องที่มีเป็นไฟฟ้าอะไรนะคะไปโดนน้ำโดนเนมก็ไม่มีปัญหาไม่ต้องกลัวชงกลัวช็อตอะไรนะคะก็จะแบบนี้แล้วก็ล้างได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากแบบอาทิตย์สักอาทิตย์ละครั้งนะคะเราก็แกะยางซิลิโคนเนี่ยค่ะ นะ ออกมาง่ายได้ นะคะแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดแบบเต็ม steam นิดนึงจะแบบใส่น้ำยาอะไรก็ว่าไปนะคะน้ำยาล้างพวก เครื่องไอ้พวกแปรงอะไรก็ได้นะแต่จริงๆแล้วการ เป็นยางซิลิโคนนี่ล้างง่ายนะคือไม่เหมือนขนแปรงอันนั้นมันซอกซอนนั้นยากค่ะยางซิลิโคนใช้น้ำเปล่าล้างก็พอแล้วแหละโบว่า แค่นี้ เห็นไหม สะอาดเหมือนเดิม นะคะแล้วก็ล้างเสร็จแล้วก็ใส่เข้ากลับเข้าไปใหม่ เนี่ยค่ะเขาจะเป็นร่อง นะ ใส่เข้าไปใหม่ ฟืบ เรียบร้อย ถ้าเดี๋ยวลองกับหน้าดูดีกว่า ชุบน้ำใส่หน้านิดนึง นะคะตามปกตินะคะแล้วก็กด นะร่วง ก็บนนะ บนหน้านะคะ แล้วก็ ปกติโบก็จะ ทำทีละส่วน ก็ขนไม่บาดหน้าดีค่ะก็โอเคนะ ไม่เจ็บไม่บาดไม่รู้สึกแบบระคายเคืองอะไรอะค่ะก็โอเคเอาบีบอีกสักหน่อยนึง ฟองเยอะๆนุ่มๆนะคะตามพวกเนี้ยร่องจมูกอะ ก็ถูไป อ่ะเสร็จ นะล้างค่ะ หลังล้างหน้าคือหน้าไม่แห้งตึงค่ะก็คือชอบตรงนี้แหละโบชอบผลิตภัณฑ์ที่หลังล้างหน้าแล้วหน้าไม่แห้งตึงรู้สึกแบบ คือเหมือนแบบบางยี่ห้อแบบมันแบบพอหลังล้างหน้าแบบตึงเลยแบบเหมือนขจัดน้ำมันออกจากใบหน้าหมดจดแต่ว่ามันทำให้หน้าดูตึงอะแต่อันนี้หน้าไม่ตึงแล้วก็จับแล้วสบายผิวแล้วก็ดูผิวนุ่มขึ้นเลยค่ะเนี่ย ก็เลยแบบอุ๊ยตัวนี้ใช้ดีเลยนะคะใช้มา 2-3 ครั้งแล้วโอเค แล้วก็สำหรับราคาตัวนี้นะคะ อุ๊ยราคาไม่แพงเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้ 120 ml นะราคาอยู่ที่แค่195 บาทเท่านั้นเองนะคะมีหัวซิลิโคนด้วยนะคะแต่ถ้าหากแบบ ใครแบบอยากได้แบบขวดเล็กก็มีนะก็มีอยู่ขนาด 70 ml นะคะเพียง 79 บาทแต่ว่าเขาไม่มีหัวซิลิโคนให้นะซึ่งตัวขนาดเล็กเนี่ยขายที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะคะลองใครยัง ลองไปใช้ก่อนเริ่มใช้ 70 ml ก่อนนะคะถ้าดียังไงไปซื้อตัวใหญ่มาก็ได้นะคะเพราะว่าตัวใหญ่มียางซิลิโคนบอกว่าคุ้มกว่านะบอกว่าซิลิโคนเขาดีอะใช้โอเคอยู่นะลองดูนะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าแล้วนะคะเราก็มาทำการมาสก์หน้ากันก็ได้นะคะถ้าใครมีเวลานะคะก็มาสก์หน้าได้ค่ะก็สักอาทิตย์ละครั้ง2ครั้งก็ได้นะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเขาก็จะมีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาตินะคะวันนี้นะคะโบก็จะใช้ตัว Ready to White Milky White Cream Pack ตัวนี้นี่เองค่ะ ดูผลิตภัณฑ์เขาสิเห็นไหม เพราะเขาบอกว่าหลังจากที่เรามาสก์หน้าทิ้งไว้นะคะพอล้างออกไปปุ๊บหน้าเราจะขาวกระจ่างใสขึ้นมาทันทีนะคะอย่างนี้ต้องลองนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องมาดูที่คุณสมบัติของเขากันก่อนนะคะว่าเขามีคุณสมบัติอะไรเด่นๆในตัวครีมแพ็คตัวนี้นะคะสารสกัดตัวแรกนะคะก็คือสารสกัดจากชาเขียวค่ะตัวนี้นะคะเขาจะมีอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ช่วยป้องกันริ้วรอยนะคะอย่างที่2นะคะมีสารสกัดจากทับทิมค่ะตัวนี้ก็จะช่วยในการลดเลือนริ้วรอยเช่นเดียวกันนะคะอย่างที่3สารสกัดจากว่านหางจระเข้ค่ะตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวอิ่มน้ำกักเก็บน้ำให้กับผิวนะคะให้ยาวนานขึ้นค่ะอย่างที่4ก็จะมีสารสกัดจากมัลเบอรี่นะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ยขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะสุดท้ายนะคะมีสารสกัดจากคาโมไมล์ค่ะตัวนี้จะช่วยเคลือบผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ย ขาวกระจ่างใสแล้วก็ปกป้องน้ำไม่ให้ระเหยออกไปนะคะจะสังเกตเลยค่ะว่า สารสกัดหลักๆในผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะเน้นในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นนะคะการทำให้ผิวเนี่ยขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็ในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะที่มีสารสกัดดีๆนะคะอยู่ในผลิตภัณฑ์เพียงหลอดเดียวนี่เลยเรามาลองดูกันเลยนะคะว่าเนื้อเขาเป็นยังไงนะคะนี่ ก็จะเป็นครีมแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็แล้วก็ทาทั่วใบหน้าค่ะ เป็นมาร์คที่ถือว่าลื่นนะมาร์คปกติที่เราเคยใช้กันบางตัวก็คือจะค่อนข้างหนืดเนาะแต่อันเนี้ยแบบมาร์คโคลนมาร์ค charcoal อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหนืดแต่อันนี้จะเป็นมาร์คที่ค่อนข้างลื่นเลย แป๊บเดียวทั่วใบหน้าแล้วเห็นไหมขาวใช่ <laughs> นี่อย่างนี้แล้วก็ทาทั่วใบหน้าอย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้สัก3นาทีนะคะแล้วก็ไปล้างออกค่ะที่ผ่านไปแล้วเห็นไหมโบก็ไปล้างหน้ามาแล้วค่ะ หน้าขาวขึ้นมาเลยเห็นไหมคะขาว เฮ้ยหน้าขาวใสเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ มาร์กเนี่ยหลังล้างหน้าล้างมาร์กออกไปแล้วเนี่ยก็จะไม่แห้งตึงเลยนะเห็นไหม ผิวนุ่ม ไม่แห้งตึงเลยชอบมากชอบผลิตภัณฑ์ที่มันไม่แห้งตึงแบบนี้นะ นี่เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะนี่ราคานะคะตอนนี้ตัวนี้นี่จะอยู่ที่100 ml นะคะราคาอยู่ที่315 บาทค่ะแล้วเขาก็มีขายเป็นซองด้วยนะคะ1ซองอ่ะประมาณ6 ml ค่ะราคา20 บาทเท่านั้นเองนะคะยังไงเพื่อนๆลองไปซื้อไปช็อปกันได้นะคะลองเป็นซองมาดูก่อนก็ได้นะคะว่าเป็นยังไงนะคะแต่บอกว่าเขาหลังล้างหน้าด้านหน้าขาวใสแล้วก็ไม่แห้งตึงเลยทีเดียวนี่หลังจากที่เรามาร์กหน้ากันแล้วเรียบร้อยนะคะโหหน้าขาวผ่องเป็นยองใยเลยเห็นไหม นะคะแล้วก็มาต่อด้วยขั้นตอนการบำรุงผิวหน้ากันค่ะซึ่งวันนี้นะคะโบก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ Ready to White White Boosting Cream ตัวนี้ค่ะ นะคะตัวนี้นะคะเขาก็คือบอกว่าให้ลงหลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้านะคะถ้าหากวันนั้นมีการมาร์กหน้าก็ลงหลังมาร์กหน้านั่นเองนะคะก็คือพูดง่ายๆเป็นขั้นตอนก่อนการบำรุงผิวตัวอื่นๆนะคะที่เรามีนะคะเราก็จะใช้ตัวนี้ลงไปก่อนเลยและในตอนนี้นะคะก็ยังมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่มีชื่อว่า Nano Encapsulation ค่ะด้วยเม็ดบีดนะคะถึง3ชั้นด้วยกันนะคะที่จะทำให้เกิดนี่เลยค่ะ Start Light ค่ะเปิดไฟผิวกระจ่างใสทันที Make it strong เติมพลังผิว strong เต็มพิกัดและ Lock it down ล็อกความกระจ่างใสและชุ่มชื่นค่ะโดยเม็ดบีดเนี่ยนะคะจะค่อยๆแตกตัวนะคะออกทีละชั้นนะคะแล้วก็ซึมสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกเลยค่ะและนอกจากเทคโนโลยี Nano Encapsulation แล้วนะคะในหลอดนี้เขายังมีส่วนผสมหลักๆอื่นๆอีกนะคะอย่างที่หนึ่งเลยนะคะเขามีสารสกัดจากสมุนไพรยุโรปถึง7ชนิดค่ะช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสสม่ำเสมอนะคะพร้อมต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะแล้วก็ยังมีมอยส์เจอไรเซอร์ธรรมชาตินะคะที่จะเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวเนาะแล้วก็สุดท้ายนะคะยังมีสารสกัดจากใบเปปเปอร์มินต์ซึ่งช่วยปลอบประโลมผิวให้ชุ่มชื่นพร้อมปรับผิวให้กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติด้วยค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นี่คุณสมบัติเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนๆอาจจะอยากเห็นผลิตภัณฑ์กันแล้วนะคะว่าเนื้อเขาเป็นยังไงนะคะก็เปิดฝามาเลยค่ะแล้วก็หัวจะเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะใช้งานง่ายค่ะแล้วเราก็ บีบใส่มือแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นครีมขาวๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมก็ลงที่หน้า แล้วก็เกลี่ยไปทั่วใบหน้าค่ะ นี่เดี๋ยวโบทาให้ดูก่อน เห็นไหม ครีมเขาเห็นไหมคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมสู่ผิวเร็วนะคะแล้วก็ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะบนใบหน้าเลยนี่ ทาอีกข้างหนึ่ง นี่ จะสังเกตนะคะว่า ครีมของเขาเนี่ยเห็นไหมจะช่วยปรับผิวให้เราให้แบบขาวกระจ่างใสขึ้นด้วย ขวดนี้นะคะ ราคานะคะก็ตัวนี้75 ml นะคะ ราคา 395 บาทค่ะ แล้วก็เขาขายเป็นซองด้วยนะ 8 ml ค่ะ ราคา 39 บาทเท่านั้นเองนะคะ ยังไงก็ลองไปซื้อได้นะคะ หลังจากที่ล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้ามาสก์หน้า แล้วก็บำรุงผิวแล้วนะคะ จะสังเกตเลยว่าหน้าของโบนี่นุ่มขาวใสเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็หาซื้อง่ายด้วยค่ะ ตามเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีนะคะ karmart แฟมิลี่มาร์ทมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์3อย่างนี้นะคะ ก็ลองไปเลือกซื้อกันได้นะคะ หรือเข้าเว็บเขาก่อนก็ได้นะคะ เว็บของ karmart นะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณเพื่อนมากนะคะ ที่ติดตามชมโบนะคะ แล้วก็พบกันได้ใหม่ในรีวิวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ